ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านเพื่อนยูทูบเบอร์หรือท่านที่ไม่ได้ทำยูทูบเบอร์นะครับนะ นี่ครับมากินลาบปลาพี่น้องนี่สวดจุ่มโกอยู่พี่น้องเอ้ยเหนียวตุยตุย นี่ครับ นี่ ปลาล่าอาหารทรง ของโปรดพญซีครับปลาล่าปลากระดีแซ่บๆไปอยู่ใส่กับบ่แล้วนะครับปลาแดกคือเก่า ครับแคบหมู มะเขือเปราะผักชีสาระแด ทั่วปีทั่ว ปีบ้านเฮาพี่น้องเนี่ย ครับข้าวเหนียวสวดโจโก้อยู่หนึ่งไม้ไม้พี่น้อง ยุย มาพี่น้องมา แซ่บๆกับพ่อยีซี ไปครับไปกินกับพ่อยีซี ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่าน เพื่อนยูทูบเบอร์ทุกท่านที่เคารพรัก ช่วง มากินข้าวลาบปลาครับพี่ซีครับลาบปลาตรงพี่น้องเลยแขนโจกูน้ำปลาร้าหอมๆแซ่บๆนัวๆพี่น้องไปอยู่ไสก็ขาดบ่ได้ข้าว น้ำปลาร้าพี่น้อง ยังแท้ของแท้อีสานบ้านเฮา ข้าวเหนียวเต็มกล่องอาญะพี่น้อง นี่ครับอุ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจพี่ซีช่วงนี้นะครับเนาะช่วงนี้พี่ซีบ้านพี่ซีมีปัญหาอยู่เนาะครับเนาะก็ไปเยี่ยม ถามข่าวพี่น้องก็ยังพันได้นะครับเนาะติยังพันได้ <laughs> สถานการณ์ดีพี่ซีก็ดีไปคือเก่าแล้วครับเนาะได้ลุกขึ้นมาสู้ต่อสู้ไปด้วยกันกับพี่น้องแล้วครับเนาะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเด้อครับเด้อทุกท่านทุกกำลังใจเด้อครับเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อน YouTube หรือท่านที่ไม่ได้ทำ YouTube เนาะครับเนาะเข้ามาให้กำลังใจพี่ซีนะครับเด้อช่วงนี้พี่ซีก็ขอพักผ่อนจากวางจากข่าวจนฐานะการจะดีขึ้นพี่ซีก็จะลุกขึ้นไปสู้ต่อ ไปกินข้าวกินน้ำน้ำพี่น้องคือเก่าพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ พักผ่อนจากหน่อยก่อนพี่น้องเนาะจนกว่า สถานการณ์จะดีขึ้นเนาะครับเนาะครับว่าเป็นอย่างครับ เดี๋ยวพี่ยุเพิ่นก็เปิดเผยเปิดประตูเปิดประตูให้ดอกพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ใจร้ายใจดำดอกนะครับเนาะมาครับมาเว้าหลายใหญ่ห้างมากินลาบ ปลาพี่ซีครับนี่ครับแซ่บๆนัวๆนี่ครับน้ำปลาร้าพริก ลาบปลาแขนโจกูพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวครับก่อนจะกินก็อย่าลืมให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเพื่อนใหม่เข้ามาก็ใจเย็นๆนะครับเพื่อช่วงนี้ก็ยังดิ้นบ่ได้เนาะครับเนาะ ไปเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องเบิดทุกคนเลยล่ะครับเนาะช่วงนี้ก็หาสถานการณ์ดีขึ้นพอดีซีแกงอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ นอนนอนรอกันพี่น้องมาครับบ่บ่หลายใหญ่ห่างครับมากินข้าวกับพี่ซียับเข้ามาครับลาบปลาแขนจูโก้ครับหักพริกดิบใส่โป๊โป๊เลยพี่น้องเนาะนี่ครับนะ มาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้พี่ซีน้ำเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะนี่ครับ พริกหักใส่ ลาบปลาเหนียวตุยๆพี่น้องเอ้ย คำนี้ไง จำกับน้ำปลาร้า อืม อืม ทั่วปีบ้านน้องพี่น้อง มาฉีกปลาแดกร่วมกันพี่น้อง ปลาแดก อืม ปลาแดกครับแซ่บพี่น้อง ฉีกปลาแดกพี่น้องมึง ไปอยู่ใส่กับบ่ลืมเนาะครับ ปลาร้า ของคู่คนไทยคนลาวของพี่น้องเนาะ ไปซีก็เป็นลาวชัยภูมิ <laughs> ใจดีสู่เสียไปพี่น้องปะไปครับ โอ้หลายใหญ่ห้างแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเพิ่งจะเปิดให้ดอก ช่วงนี้ก็ถือว่าเฮาพักผ่อนไปเด็กน้อยครับพี่น้องครับมี เสือเปาะ ครับหมูแม่บ้านเพื่อนพี่น้องให้กินเอง จำน้ำปลาร้าใส่กับลาบปลาพี่น้องเลย เข้ากันครับ ไว้กินพี่น้องเมืองด่วนเนาะขึ้นฮอดพี่น้องคือเก่าเลยครับเด้อ กินด้วยน้ำตา <laughs> ฉีกปลาแดก ปลาแดกปลากระดีพี่น้อง ตุยใส่กับลาบปลาแขนโจโก้อยู่พี่น้องเอ้ยผม อยากกินข้าวกินน้ำกับอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ลาบปลาพี่ซีสี่ปลาแดก อย่างกับแซ่บคือน้ำปลาแดกบ้านเฮาสีปลาแดกบ้านเฮาดอกพี่น้องเด้อ อืม เสียไป ช่วงนี้อย่างมันแซ่บกับพี่น้อง ผักบัวเพิ่น กินไป แซ่บบ่แซ่บบ่ต้องกินค่อย <laughs> พี่น้องในเบิ่งคลิปนี้ก็ อย่าลืมเข้าให้กำลังใจพี่ยีซีเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อทุกท่านเด้อครับเด้อ หัวหอม คักแท้ๆพี่น้องเลย เข้าหนึ่งมามาเข้า จะเครียดจะขมเพื่อนซีเด้อจะปล่อยปากเพื่อน พีซีถิงเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนยูทูบเบอร์เด้อ นี่แหละครับเนาะช่วงเพิ่นมีปัญหากะ บ่ได้ไปเล่นบ้านพี่น้อง มีหมู่ปากหมู่เว้า มันคงจะบ่เลี้ยวไหลไปตลอดนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะเป็นนั่นแล้วก็สิลุกขึ้นมาสู้กับพี่น้องไปด้วยกันกับพี่น้องคือเก่าแล้วครับ ชอบหมูกรอบก็ดีพี่น้อง สีกปลาร้าแก้เคล็ดกันพี่น้องเลย เพื่อพี่ยุจะสงสาร <laughs> ครับ นี่ครับมาสีกปลาร้าพี่ซีครับ สีกปลาร้าแซ่บๆพี่น้องปลาร้า ปลาร้าหอมๆแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมว่า <laughs> น้ำปลาร้า สีกปลาร้าเลยพี่น้องเอ้ย แจ่วปลาแดก นี่ครับ อืม ตัวปีกว่าก็ดีพี่น้อง มาพี่น้องวะมาสีกปลาแดกกับพี่สิ ปลาแดกปากก็ดี คือทอดของยินซีเด้อครับเด้อ ทุกบ้านทุกกำลังใจเด้อครับเด้อ พี่ซีกับเงาอยู่เด้อพี่น้องบ่ได้ไปเล่นบ้านพี่น้องก็ได้ จำน้ำปลาร้า คุยกับลาบปลา อาหารบ้านเฮาแซ่บๆพี่น้องเอ้ยอีสานในแท้เด้อเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย <laughs> ช่วงนี้กินหยังมันไม่แซ่บดอกพี่น้อง บ่ได้ไปกินข้าวบ้านพี่น้องเลยกินอยู่ในบ้านเขากับบ่แซ่บ พี่อยู่เพิ่นก็สิสงสารง่ายบ่พี่น้องเอ้ย อยู่ซื้อเพิ่นก็มาหักหลังเพิ่น ใส่ไหลไปซีไว้ น้ำปลาร้านัวๆไหมพี่น้อง น้ำปลาร้าปากกะดีบ้านเฮาไหมเพิ่นส่งมา ซื้อเพิ่นมากินนะพี่น้องเว้ย สีปลาร้า บายตอนปลาร้า หอมบ่พี่น้องหอมฮอดพี่น้องบ่ ตอนปลาร้า มาคุยกับลาบปลาไปพี่ซีนะพี่น้องเอ้ยหักพริกใส่ความ กินไปก็บ่แซ่บดอกพี่น้องบ่ได้ไปบ้านพี่น้อง บ่มีหมู่ปากหมู่เว้า นั่งอยู่บ้านซ้อล้ออยู่พี่น้องเอ้ย เข้าไปหาพี่น้องก็บ่ทันได้ จะเฝ้าชิมเฝ้าป่าพื้นที่ซีเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้กันกันนะครับเด้อ ผู้ยีซียอมแพ้ผู้ยีซีก็จะเศร้าไปเองหรือแจ้งพี่น้องต่างหากเลย อ่าเพิ่นบ่ปลดล็อกให้ผู้ยีซีก็ อาจสิถอยก็บ่รู้ แซ่บ ได้ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง เลือกไปเยี่ยมบ้านพี่น้องว่ากินข้าวบ้านพี่น้อง ครับ คลิปกินลาบปลากับแจ่วปลาแดกพีซีนะครับเนาะกับผักแคบหมู ข้าวเหนียว พีซีก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ หามักก็อย่าลืมฝาก สับตะไคร้ กด กระดิ่งให้พีซีแล้วนะครับเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เข้ามาก็ได้ครับใจเย็นๆนะครับเด้อช่วงนี้ก็มีปัญหาอยู่ครับเนาะไปยังบ่ทันได้แต่ไปทางไหนก็บ่ได้นะครับเพิ่นใส่ไลใส่ลิ้นไว้อยู่ <laughs> ไปเยี่ยมบ้านพี่น้องบ่ได้ก็จะถิ่มจะปากกันนะครับเด้อเพื่อน Facebook ทุกท่านนะครับเอ่อ YouTube ทุกท่านนะครับเด้อ ทั้ง Facebook และทั้ง YouTube นะครับเนาะ ก็เข้ามาเป็นกำลังใจพีซีนำนะครับเนาะ ถ้าเพิ่น ถอดกุญแจให้กับพีซีก็สิลุยต่อคือเก่าแล้วครับเนาะถ้าเพิ่นบ่ถอดกุญแจให้ก็ สิแจ้งพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับเนาะว่าจะสู้ต่อหรือบ่สู้ต่อก็สิแจ้งพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับเด้อครับคลิปนี้พี่ซีก็สิฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ จะถิ่มจะป่ากันนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้พี่ซีนะครับเนาะทุกๆบ้านนะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆนะครับ บายบายเดี๋ยวลุกขึ้นมาสู้ต่อนะครับเด้อถ้ามีโอกาสดีๆนะครับเนาะเดี๋ยวแจ้งให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผมบายบาย